สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนันท์ดอนบ้านเขียวค่ะ เลขที่ ยี่สิบสี่ รหัสนักศึกษา หกหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ห้า ค่ะ วันนี้นะคะจะมาวิจารณ์หนังสือเรื่อง Mongol ค่ะ อันดับแรกนะคะที่ได้ตัดสินใจเลือกอ่านหนังสือและก็วิจารณ์หนังสือเล่มนี้นะคะ เนื่องจากชื่อเรื่องนะคะมีความชัดเจน และตัวรูปภาพประกอบหน้าปกเนี่ยมีความน่าสนใจ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนขึ้นโดยโอกนาแรมเซค่ะ นักเขียนชาวมองโกเลีย แล้วก็แปลขึ้นมาโดยคุณนิโรบลพรพิทักษ์พงศ์ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่ได้รับรางวัลเจเนสตาโบชาเลสประเภทสารคดีจากสมาคมนักเขียนชาวสกอตค่ะ เนื้อหาในหนังสือนะคะจะสอดแทรกวิถีการใช้ชีวิตของชาวมองโกเลียไว้อย่างน่าสนใจ โดยหนังสือนะคะจะนำเสนอเนื้อหาในแบบการเขียนเล่าเรื่องแบบเป็นไดอารี่เป็นหลักค่ะ จะคั่นด้วยบทพูดสำคัญของผู้มีส่วนร่วมในเรื่องราว ผู้เขียนนะคะได้เขียนเรื่องราวได้อย่างน่าติดตาม สอดแทรกการอธิบายธรรมเนียมวัฒนธรรมของชาวมองโกเลียได้อย่างละเอียด ทั้งชีวิตความเป็นอยู่ที่อยู่อาศัย อย่างเช่นบ้านของชาวมองโกเลียนะคะ เขาจะอยู่กันเป็นกระโจม เขาจะเรียกกันว่ากีค่ะ อาหารการกินที่แสดงออกถึงวัฒนธรรมการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ ธรรมเนียมประเพณีต่างๆ อย่างเช่นตอนที่โอ๊กนาคลอดลูกนะคะ เธอได้เขียนเล่าว่า ก่อนที่จะไปคลอดที่โรงพยาบาลนะคะ แม่ของเธอเนี่ยได้ใช้น้ำนมเนี่ยพรมที่ตัวเธอแล้วก็พรมที่ล้อรถ เพื่อที่ว่าเป็นการอวยพรให้การคลอดครั้งนี้เนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ แล้วก็ด้วย ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิอากาศของมองโกเลียเนี่ยเป็นประเทศที่มีอากาศหนาวมากนะคะ วิธีคลายหนาวอย่างหนึ่งของชาวมองโกเลียเนี่ยก็คือจะล้วงมือลงไปในมูลสัตว์ที่เพิ่งถ่ายใหม่ๆนะคะ ถือว่าจะเป็นการช่วยให้ความอบอุ่นที่มือได้ แล้วก็นี่นะคะเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อหา แล้วก็เนื้อหาในประเด็นใน ประเด็นในหนังสือนะคะ จะเป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นถึงมุมมองของผู้เขียนที่เล่า ถึงเรื่องราวในอดีตที่เคยเกิดขึ้นนะคะ โดยหลายประเด็นเนี่ยคือเรื่องพื้นฐานในการใช้ชีวิตของชาวมองโกเลีย ผู้เขียนได้สื่อออกมาได้อย่างชัดเจน ทำให้ผู้อ่านอย่างเราเนี่ยมองเห็นภาพแล้วก็ได้รู้จักประเทศมองโกเลียมากยิ่งขึ้นค่ะ ผู้เขียนนะคะได้ถ่ายทอดความรู้สึกให้ผู้อ่านคล้อยตามได้อย่างชัดเจน ทั้งความรู้สึกเศร้า ความรู้สึกเจ็บปวด ความสุขนะคะ ตอนหนึ่งในเนื้อหาก็คือโอ๊กนานะคะ เธอได้เขียนถึงบิลลี่ลูกชายคนเล็กของเธอที่เกิดมาเป็นดาวน์ซินโดรมนะคะ เอ่อ เธอได้เขียนเล่าว่า ในยุคนั้นนะคะ อาการดาวน์ซินโดรมเนี่ยเขาจะเรียกว่าอาการมองโกลิซึมค่ะ โดยเธอนะคะได้เขียนเล่าว่า ทำไมลักษณะอาการของการเป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยจะต้องใช้คำนิยามว่ามองโกลิซึม ซึ่งเธอเธอคิดว่าเป็นการเหยียดประเทศของเธอมากเลยค่ะ แล้วก็ส่วนเนื้อหาตอนอื่นๆนะคะ ก็จะเล่าถึง ย้อนไปในวัยเด็กของเธอ วัยโต อีกอีกอย่างหนึ่งนะคะ เธอได้เขียนถึงเส้นแบ่งเขตวัฒนธรรมค่ะ เพราะว่าตัวของโอ๊กนาเนี่ย เธอเป็นชาวมองโกเลียใช่ไหมคะ แต่ว่าสามีของเธอเนี่ยเป็นชาวสกอตแลนด์ ซึ่งการอยู่ด้วยกันเนี่ยจะมีปัญหาของ เรื่องวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ เพราะว่าทั้งสองประเทศเนี่ย แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่เธอได้เขียนว่า เธอใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างไรถึงจะอยู่ด้วยกันได้ค่ะ สรุปโดยภาพรวมของหนังสือเล่มนี้นะคะ ถือว่าได้ครอบคลุมประเด็นที่สำคัญทางสังคมเนี่ยอยู่มาก แล้วก็การวิพากษ์วิจารณ์ในแต่ละประเด็นเนี่ยยังเป็นการให้ความรู้ความคิดใหม่ๆแก่ผู้อ่านนะคะ แต่ว่าเนื้อหาในบางตอนเนี่ยยังทำให้ผู้อ่านอย่างเราเนี่ยสับสนในเหตุการณ์อยู่ บางเรื่องราวหากมีภาพประกอบด้วยจะถือว่าสมบูรณ์แบบมากเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในตอนท้ายของหนังสือเนี่ยยังมีการ พูดถึง การปกครองในสมัยต่างๆ ในยุคต่างๆของมองโกเลียนะคะ ทั้งยุคโซเวียต ยุคสังคมนิยมค่ะ ว่าการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตของชาวมองโกเลียในการปกครองในยุคนั้นๆเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ระหว่างบทนะคะจะมีการ ยกคำคมของนักปราชญ์ต่างๆเนี่ยมาสอดแทรกอยู่ในเนื้อหาด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนท้ายของเนื้อหานะคะ ก็จะเป็นการแนะนำหนังสือเรื่องอื่นๆ เพื่อให้ผู้อ่านอย่างเราเนี่ยอ่าน บทย่อ แล้วก็เป็นการช่วยประกอบการตัดสินใจด้วยค่ะ ว่าเราเนี่ยสนใจหนังสือเรื่องไหน สำหรับวันนี้ขอจบการวิจารณ์หนังสือไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ